มัน การกลับมา แก้แค้น พร้อมกับหน้าที่เรียวกว่าเดิม อะแฮม หน้าที่อะแฮมกว่าเดิม แล้วใครปิดกล่องเนี่ยโอ้โหเสียงหนวกหูมาก13คนแล้ว เดี๋ยวบทสนทนานี่ข้ามไปให้หมด เห็นว่ามีคนกดไลค์เยอะดี ข้าม โอเค คลิปนี้เราจะมาแบบไม่พูดพร่ำทำเพลง สำหรับใครที่ไม่ดู คลิปที่แล้วที่เล่นไม่ผ่าน เราจะมา spoil เนื้อหา ใครที่กลัว spoil ก็ข้ามช็อตนี้ไปเลย ไป เดี๋ยวก็จะ spoil ทั้งเรื่องอะ <coughs> คือว่า เราไปเที่ยวสวนสนาม ที่มันเขียนว่าโลกแปลก โลกแปลกใช่ แล้วก็มีมือของใครก็ไม่รู้ สลับ ลูกศรจากที่มันต้องไปทางซ้ายมันไปทางขวา เพื่อนรอฉันด้วย ลูกศรมาทางนี้ แล้วรถก็ขับไปแล้วรถก็ล้ม ใช่รถล้ม ทุกคนเข้าใจใช่ไหมรถล้มแล้วก็มีมือของใครก็ไม่รู้ลากคนคนหนึ่งไป โอเคใส่ไปแล้ว ทำอะไรอะเพื่อน ทำอะไรกันอะ เฮ้ยสงสัยมีตัวฟ้า แล้วก็ เดี๋ยว แล้วก็มีชายปริศนาคนหนึ่งเขามาพูดอย่างแล้ว เขามาพูดเลยสักอย่าง บอกว่าต้องการให้พวกเราช่วย แล้วหลังจากนั้น พวกเราเขาก็ให้พวกเราเก็บบล็อกหน้าตาแบบ ทางขวาเนี่ย แล้วเขาก็บอกว่าโชคดี มีแค่นี้แหละ spoil มีแค่นี้ โหเสียงอีกแล้ว ปีนบันได แบบไม่ใช้แขน ไม่กล่องต่อไปมันหายากจังเลยเนี่ย ลองไม่ไปตามไป เขาจะมาโผล่ตรงนี้ ที่ก็กลับมาตรงนี้เหมือนเดิม อะไรเนี่ยกลับมาที่เดิม เขาวงกต ทำอะไรอะ ตรงนี้ไม่มี ทอดจะเยอะมาก เหมือนด่านหนึ่งใน The Back Room เลย ใครที่ไม่รู้จัก The Back Room นั้นก็ ไปดูคลิปที่เกี่ยวกับ The Back Room ใน Minecraft ผมสร้างคลิปไว้ ไปหาดูกันเอง ผมไม่ โชว์ลิงก์ให้หรอกนะ คนก็ไปหาดูกันเองนั่น คือคลิปมันจะเป็นคลิปแบ็คMinecraft แบบมันจะมี2ซีซั่น เป็นหมัน Minecraft ที่ผมสร้างโลกขึ้นมา ซึ่ง ซีซั่นแรกนี่อย่างมั่วเลย ซีซั่น2สร้างแมปใหม่ วะ เหมือนจะไม่มีอะไรผิดพลาดไปสักครั้ง เอ๊ะทำไมเจ้าตัวสีฟ้ามันอ้วน เป็นเพราะเลือดกูบีหรือเปล่า เอ๊ะ นายพูดอะไรอ่ะ มั่วนะ มั่วนะฉันคิดว่านายมั่ว อาจจะเป็นเพราะเลือดกูบีก็ได้ มั่วเนี่ยมั่ว เอาวนกลับมาที่เดิม และบล็อกมันอยู่ไหน บล็อกมันอยู่ไหน มันวนกลับมาที่เดิมเนี่ย วนกลับมาที่เดิมอีกแล้ว แล้วบล็อกมันอยู่ไหน บล็อกอยู่ไหนอ๋อเพื่อนคนแรกของบู ไปเจอแล้ว เขาบอกอยู่ตรงนู้น อะไรเหรอเพื่อน อ๋ออ๋อ ฉันได้ยินเสียงเจ้าบูมันอยู่เหมือนอยู่ตรงนี้ ว้าว โอ้ว้าวแล้วกี่คนเนี่ย ไม่ได้นับ เหมือนเมื่อกี้เขาบอกว่า เดี๋ยว เราต้องไปหาอาหารหมา เพื่อเอาไปให้อาหารหมา เพื่อจะไปให้หมา ที่ต้องเดี๋ยวอะไรเนี่ย อะ แล้วเขาก็ โชว์ให้ถึง ข้ามสปอย เขาบอกว่า มันเป็น แบบ มันเป็นภาพเป็นภาพที่มีเจ้าตัวสีเขียวอะไรก็ไม่รู้อะตัวยาวๆ โผล่มาจากในห้องไฟฟ้า เพื่อนนายแย่งฉันเก็บอะ นายช้าไงเดี๋ยว คือว่าเกมนี้มัน เล่นง่ายได้วะ มันเล่นง่ายแต่ว่า ก็นั่นแหละมันมีตัวสีเขียวแล้วเขาก็บอกว่ามันตาบอด เดี๋ยวข้ามไปช่วงนั้นเลย เอ้ย เสียงกล่องอะ ตายกันเพียบเลย ตายเพราะความตะกะจริงๆ โอเค เรากลับมาที่จุดนี้เอ้ย มัน นั่งดูทีวี
เออ
ครับ
อันนี้ก็คือที่ทำกันได้เป็นพิเศษ
โอเค ไปกันเร็วจังอะ
อืมก็ทำก็มาทำให้ที่นี่ด้วยนะ
หาอาหารหมา15 ถุง
อืม อืมไม่มีอะไร
ปฏิบัติ ในนี้ มีอาหารหมาหรือเปล่าเหมือนเป็นตรงนี้เนี่ยที่กรีนโผล่มา
คือก็ของข้างครับ
เป็นไก่ไม่เคย แต่นี่คือ ถามว่าเอาไส้มันเป็นไม่เชื่อ ถ้าแบบว่าเขาจะไปของข้า
ในนี้ไม่มี
อืม
อันเชื่อเลย
เป็นทางเป็นเรนโบว์
อาจจะห้า
เพราะที่นี่คือเรนโบว์เฟน
อืม มันจะเอาต้นหอมด้วย
ปกติคนเขา
ได้ยินเสียง ตัวอะไร
เดี๋ยว
ไม่มี
เขา น้องบางทีเป็นโรคเขาปวดคอ
อ๋อ
ถ้ากินนอกเลยถึงจะปวดคอ
อืม
จริง
ไม่ใช่
ไม่มี
ไม่ ไม่ใช่ว่ากินแบบนี้ก่อน
มันก็ยังมีท่อเหมือนเดิม
โอ้
อ๋อ
เขาก็เลย
อืม กินได้อยู่ทำไม
เองที่เขาได้ที่
อื
ให้ได้ยินเสียง
ม มันจะเก็บ อร่อยกันต่อ อันนี้ต้องไปอันนี้จะไปกินบ้าน กินอะไร
แล้วกินที่บ้านกิน
อืม
แล้วเอาข้าวไปเลย
อืม
โอ้โห
ไม่กินอะไรก็กินเลย ไม่กิน
ไอตัว นี่
อืม
แหละที่เป็น พาหะนำความโชคร้ายมา
อยากกินบ้างใช่ไหมครับ
นายดูอะไรอะเพื่อน
กินให้ดูหน่อยกินให้ดูไหม
นายดูอะไรอะ
อืม
นี่ช่วงท้าย ที่จะมาดูกันว่าใครจะสามารถรอดไปถึง
เปล่า
คืนสุดท้ายได้
เก็บไปกินไม่ดีนะแก้ม
คนนี้เขาแอบอะไรทุกอย่าง
อืม
นี่อีอะไรเนี่ยชื่ออ่านไม่ออก
ของหวานเอาไม่เปรี้ยว
อันนี้ฟู
โอ้ก็ใส่พริก
เหมือนเขาอยู่ที่ป่าแล้วเขาก็เอาหน้าจุ่มกำแพง
แซ่บ หอมพริกเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปกินนะครับจะไปกินต้นไม้ให้กินต้นเปรี้ยว
เอ แคท
เพื่อนครับตอนนี้เราก็มาที่บ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วครับตอนนี้เรากำลังทำกับข้าวนะครับ
แคน นี่ก็ใช่ โอ้โห นี่
ครับ
รู้เลยคนนี้คนไทยนี่
เราจะ
เมื่อกี้เห็นธงประเทศไทยอยู่
กับการทำงานมาผมก็เลยไม่ได้
คนนี้
ทำกับข้าวนะครับตอนนี้
เขาทำอะไร
ในครัวก็มาแต่ที่ทางเต็นท์เลย
กล้อง01
นี่มาดู
นี่ใคร
พ่อครัวของ
เขาแอบอยู่
ตอนนี้กำลังจะทำเมนูอาหารจาก ปลากระป๋อง อันนี้เวลานะครับ คือของซื้อ
เหมือนเป็นช่วงนี้แหละที่
อ๋อ
โอเค
คนที่ขึ้นเลยอ๋อที่ขึ้นเลย